ช่วง
เสริมความรู้
ในตอน
BLS Top Fund วางแผนภาษีส่งท้ายปี 2023 คุณแพทนี่เหลืออีกอาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์
โหคลิปนี้ทำให้คุณจะได้ประหยัดภาษี แล้วตอนนี้มีกองทุนที่เขาออกมาพิเศษใช่ไหม
นี่ นี่วันปีนี้นี่พิเศษหน่อยเหมือนที่เราคุยกับปีที่แล้วคราวที่แล้วนะเรื่องการภาษีล่องลดหย่อนเต็มที่ปีนี้มีเพิ่ม ESG
ESG ดียังไงดีไง
หุ้นไทย เป็นหุ้นไทยนะฮะแล้วก็สัดส่วนการลงทุนเนี่ย 30% ของรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทไม่ต้องไปรวมกับ SSF และ RMF เพราะไอ้นั่นเขาจำกัดอยู่แค่ 500,000
ก็แปลว่าซื้อเพิ่มได้100,000
หนึ่งคนฐานภาษีเยอะๆนะ30%รายได้แม็กซิมัมได้ถึง 100,000 บาท หลายคนบอกเฮ้ยโหแสนหนึ่งน้อยไปนิดนึง
ขึ้นกับฐานภาษีนะ
ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่รายได้ละ ขึ้นอยู่กับรายได้
อย่างคุณปิ๊กนี่ฐานภาษีสูงสุด 40% ใช่ไหม
ไอ้ที่ประเทศไทยไม่ถึง 37
คุณปิ๊กก็จะได้เงินคืน 37% เลย
โดยประมาณ กูไม่ถึงเลยเชี่ย15ไม่รู้ถึงเปล่าไม่รู้
โอ้137,000เปิดเมมได้นะคุณเสิร์ฟเนี่ย
เอ้ยนะไม่เลวนะ ได้ทั้งในเรื่องของการลงทุน
แล้วก็กระจายรายได้
แล้วเรากระจายรายได้ไปด้วยนะได้คืนมาปั๊บไปใช้ให้ถูกต้อง
แล้วหุ้นตอนนี้มันถูกไง
เวลาสั้นนะฮะเดี๋ยวเลอะมาก อย่างที่คุณแพทบอกอันนี้คือจุดดีคือหุ้นปีนี้ถูก
ปีนี้หุ้นถูก
มาตอนเนี้ยถูกนะแล้วเพราะงั้นเนี่ยแล้วลงทุนไป8ปีนะ
อ่าอ่า
8 ปีเต็มนะไม่ใช่8ปีภาษีนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อต่อเนื่องนะครับ แล้วปีนี้เอากองลดหย่อนภาษีอะไรยังไงอย่าลืม
อ่ะ
SSF RMF เนี่ยมันไปต่างประเทศไปอะไรต่างๆได้ไอตัว ESG เราก็ลงไทยนั่นแหละก็ต้องลงไปอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมติกองอื่นๆนะก็
อ่า
RMF SSF เนี่ยกระจายได้ทั้งต่างประเทศตราสารหนี้ก็ได้ทองคำก็ได้
อ่า
ปีหน้านะครับก็เราทำข้อมูลก็คือเงินเฟ้อเนี่ยทุกค่ายเลย
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็น JP Morgan UBS อะไรต่างๆนานาเนี่ย
มองว่า
เงินเฟ้อลดลง
ลดลง
เศรษฐกิจกลางๆก็คือออกจะไปโทนแบบ soft landing นะ
อ่า
ชะลอหน่อยปีนี้อาจจะโตหน่อยนะแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะประมาณครึ่งปีแรก
อืม
อาจจะเห็นในเรื่องของอเมริกาลดดอกเบี้ยนะ
อ
ก็อาจจะทำให้ไม่น่ากังวลอะไรมากเท่าไหร่
ืม อ่า
นะอะไรที่ทำให้ตลาดเราลงมานะทั้งเรื่องเงินเฟ้อเรื่องดอกเบี้ยนะก็ปีหน้าน่าจะเบาบางลงไปได้ตลาดที่น่าสนใจก็อเมริกานะครับก็กองตามเนี่ยจะลงแบบ
อืม
S&P 500 นะจะลงแบบตัว NASDAQ นะครับจะลงแบบกอง Tech B Innotech อะไรเงี้ยนะครับก็ตาม
อืมอืม
list นี้ได้เลยนะครับก็คิดว่าอเมริกาเงินเฟ้อชะลอตัวนะครับมาดูภาพนิดนึงนะ
ครับ
คุณแพทย์เห็นไหมนี่คือ Index นะของ S&P 500 โอเค
อืม
ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี่ย PE band เนาะเราทำเนี่ยกำไรไตรมาสล่าสุดของอเมริกาทำจุดสูงสุดละ
อืมอืมแล้วเศรษฐกิจเขาดีเนอะ
ก็ฟื้น ก็แปลกหลายคนก็ไปแช่งนะว่าเอ้ยมันจะต้องถดถอยนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าการจ้างงานอะไรต่างๆนานาก็ดีแล้วก็ฟื้นตัวดอกเบี้ยมีแนวโน้มที่จะลดลงก็ยิ่งทำให้ต้นทุนทางการเงินมีแนวโน้มที่จะเบาบางลง
อืมอืมอืม แปลว่าการแจกเงินของเขาตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ได้ผล ใช่ไหม
คุณจะมา apply กับประเทศไทยเหรอ
เออ <laughs> helicopter money
Helicopter Money นะ
เออ
ก็แต่ไอตอน Helicopter Money มันก็ทำให้ปี 2022 มีปัญหาเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ก็คือเงินเฟ้อมัน speed ขึ้นค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงใช่ไหมอันนี้ก็
อ่าอ่า แต่เขาก็สกัดด้วยการขึ้นดอกเบี้ย
ถูกต้อง
ผมมันเป็นไซจี้แบบผมว่าลึกล้ำเหมือนกันนะ
ประเทศไทยคนประเทศทั่วไปไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแบบนี้
ไม่น่าทำได้ไม่น่าทำได้
นี่ไง NASDAQ ชัดเจนนะ
อ่ากลับขึ้นมา
กลับขึ้นมาดู PE band กำไรเนี่ยนะฮะทำ new high แบบชัดเจนเลยนะก็อย่างว่าไอ้ กลุ่ม tech ขนาดใหญ่นะไอ้ที่ว่านางฟ้าทั้ง7ทั้ง8ทั้ง9อะไรต่างๆรายได้เขาเติบโตนะอันนี้ก็ชัดเจนว่า
อ่ารายได้เขาก็เติบโต
NASDAQ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะก็กลับไปดูกองที่เราแนะนำเนาะทั้ง S&P 500 ทั้ง NASDAQ จะเป็น SFRMF กองทุนยุโรปจุดได้เปรียบก็คือ valuation ไม่แพงเดี๋ยวเอาชาร์ตมาให้ดูนะฮะแล้วก็แนวโน้มกำไรฟื้นตัว
อืม ครับ
แต่อาจจะไม่ได้โตเร่งเหมือนฝั่งอเมริกานะครับแต่ว่าก็ยัง จุดส่วนสำคัญก็คือราคามันไม่ค่อยแพงนะครับมาดูสไลด์มันนิดหนึ่ง
อืม
ตะกี้ PE band เนี่ยก็คือไอ้เส้นๆเนี่ยอันนี้อยู่โซนล่างๆตรงกลางนี่คือค่าเฉลี่ยเนาะสีม่วง
อ่าตอนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ตอนนี้ต่ำอยู่ค่าเฉลี่ยประมาณ 20% นะแล้วก็ราคาหุ้นเองเนี่ยกำไรก็ค่อนข้างจะค่อยๆไปเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ว่าพุ่งปูดเหมือนตัว
อืมอืม
NASDAQ นะฮะแต่ก็ค่อยๆขึ้นอย่างมั่นคงนะปีหนึ่งก็ประมาณปีหน้าคาดว่าจะโตสักประมาณ 7% นะของตลาดยุโรปนะครับก็
อืมครับ
มีกองทุนนะฮะก็เป็น SCB ยุโรป SSF แล้วก็ SCB RMEU นะครับก็ลงดัชนียุโรปนะครับลงหุ้นยุโรปนะครับ
อืม
อีกอันนึงเราเชียร์มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็คืออินเดีย
ครับ
นะก็คือว่าแนวโน้มการเมืองแข็งแกร่งนะครับการเติบโตชัดเจนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ valuation ก็อยู่กลางๆไม่ได้แพงมาก
อืม
แต่อาจจะแพงกว่าเจ้าอื่นนะก็ประเทศอื่นนะ PE ของอินเดียตอนนี้20กว่าเท่า แต่ว่ามันมาพร้อมกับการเติบโตซื้อของดีราคาที่
อืม
สมเหตุสมผลนะครับ เรามาดูโอ้โหเห็นไหมคุณแพทถ้าดู PE band เนี่ยขึ้นเป็นขั้นกระไดเลย
โอ้ตลาดเขา นิวไฮใช่ไหม
กำไรทำจุดสูงสุดใหม่ new high 11 ไตรมาสติด11 ไตรมาสติดนะครับแล้วก็ราคาก็เทรดอยู่ตรงกลางๆค่าเฉลี่ยเนาะไม่ได้แพงเกินไปหรือถูกเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดหนึ่งซึ่งน่าสนใจซึ่งในอินเดียเองนะครับก็มี
อืม
KF India RMF KT India SSF นะครับก็สามารถที่จะลงแบบลดหย่อนภาษีได้นะครับ
อืมครับ
อีกอันหนึ่งเวียดนามนะครับก็นโยบายยังคงผ่อนคลายนะครับมาตรการของภาครัฐอะไรต่างๆนานานะครับการติดต่อค้าขายกับ global นะครับก็ยังดีอยู่ต่อเนื่อง FDI ก็ นำหน้าเราไปละส่งออกนำหน้าเราไปละ
อืม
นะPE นะ valuation ก็อยู่กลางๆไม่ได้แพงมาก 14 เท่าเท่านั้นเอง14ประมาณ15 เท่าแหละนะฮะก็กองที่แนะนำก็ B เวียดนาม SSF นะครับ B เวียดนาม RMF แล้วก็ Principal VNEQ RMF นะครับมาดู ปีที่แล้วนะครับ earning ตั้งแต่ 2022 2023 เนี่ยอาจจะชะลอลงบ้างนะครับตามเศรษฐกิจโลกแต่ว่าไตรมาส
อืมอืมอืม
3 ที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวของกำไรนะครับแล้วก็ valuation ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยนะครับก็คิดว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจสุดท้ายคุณแพท
เมืองไทย
เมืองไทยนะพัฒนานะแล้วก็
อ่า
ราคาถูกละตอนนี้เอาตรงๆนะ
อืมอืมอืม
ในด้าน PE ด้านของPrice per book นี่ก็ 1.4 เท่า 1.3 เท่ากว่าตอนนี้นะ
อืม
ถูกกว่าค่าเฉลี่ยพอสมควรทีเดียวการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหน้าก็ทำเต็มที่แหละนะงบประมาณเต็มปีนะครับการท่องเที่ยว การเอกชนการบริโภคจะแจกเงินอะไรหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็
อืมอืมอืม
คิดว่าตัว หุ้นไทยก็ต้องเรียกว่ายังไงเราอาจจะก็ต้องมีติดพอร์ตไว้มั่งนะ
อ่า คุณบอกสถิติว่ามันถ้ามันลบปีนี้ส่วนใหญ่ปีหน้าจะบวก
ปีหน้า มักจะบวกปีนี้ก็10ประมาณกลมๆ
อ่า
16% กว่าเนี่ยนะ
อันนี้ทำสถิติย้อนหลังมา
20 กว่าปี 30 กว่าปี
20 ปีมักเป็นกันตลอด
100%
โอ้งั้นก็
โอกาสถูก 100%
เป็นอีกตลาดที่น่าสนใจว่าปีหน้าอาจจะกลับตัว
อาจจะกลับตัวฟื้นตัวได้นะฮะก็เป็นตลาดหุ้นไทยก็แนะนำตามนี้นะครับ
โอเค
BEQ SSF นะครับแล้วก็ ASF ERF ASF SME SSF นะครับทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็ไปดู paper อันนี้เห็นไหมไตรมาสล่าสุดนี้เริ่มกระเด้งมาหน่อยนึง
เออแต่รายได้เราไม่โตเหมือนประเทศอื่นนะถ้าดูจากเนี่ย
ใช่ใช่ ดูจากชาร์ตเนี่ยนะ
ดูจากชาร์ตใช่
มันก็ค่อนข้างจะ sideway ออกข้าง
อืมของเราออกข้าง
นะ ครับก็ sideway ออกข้างก็คือโอเคมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ปีนี้มันอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องกลับขึ้นไปข้างบนมันก็สวนกันไปนะ
เออเออแต่ความถูกเราผมว่ามันถูกแล้วล่ะปีเนี้ย
มันถูกละมันถูกละมันถูกละนะครับอ่ะเพราะงั้นนี่ก็ฝากไว้นะครับก็ใครติดตามนะครับข้อมูลการลงทุนนะครับที่ทีมงานกองทุนให้ไว้แล้วก็รวมถึงกองทุนประหยัดภาษีนะครับ
ใช่ไหม ครับ
BS Top Fund หั่นภาษีเข้ามาที่ Wealth Connect ก็ได้นะครับก็มีมาดูข้อมูลฝั่งกองทุนได้ปีนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านใช้สิทธิ์การลดหย่อนภาษีอย่างเต็มที่นะทั้ง
อืมอืม ให้เต็มที่เออ
RMF SSF แล้วก็ตัวใหม่ไทย ESG
อืมครับ
นะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ได้ข้อมูลสาระนะทั้งในเรื่องกิจกรรมด้านการ short ทรง short sell นะครับแล้วก็สุดท้ายก็แจกโพยเพื่อเอาไปลดหย่อนภาษีได้อย่างเต็มที่นะ
ครับ อ่า
วันนี้ปีนี้ก็เป็นงานคุณแพท
ก็ซึมเศร้านิดหน่อยนะ แต่ด้วยสถิติที่บอกปีหน้าต้องบวก
เออ ปีหน้ามันต้องบวกสิวะ
เออ
นะอ้าวก็นั้นก็หวังว่าทุกท่านนะครับยังคงมีกระสุนลุนทุนรอนอะไรอยู่นะ
หรืออย่าเพิ่งออกจากตลาดไปว่างั้นเถอะ
อย่าเพิ่งออกตลาดอย่าเพิ่งออกจากตลาดนะครับผม
วันที่ดีต้องมีเราว่างั้น
อ้าวนั้นปีหน้าพบกันใหม่นะครับกับรายการคิดแบบภาววิทย์คิดว่าปีหน้าคงจะต้องดีทั้งปี ส่วนปีนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเราและค้นหาคำว่า Bualuang Sec ที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ